สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะแก๋งหน่อไม้ดองกั๋นนะเจ้า ครบ 3 วันแล้วเนาะ เปรี้ยวก่ำลังดีนะเจ้า อันนี้ก็หน้าต๋าหน่อไม้ดองของเฮานะเจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งใส่ฮวกกบนะเจ้า ใส่ขี้เรียบร้อยเนาะ มาดูในส่วนเครื่องแก๋งก็จะมีขมิ้นนะเจ้า เกลือป่นใส่ครกลงไปเลยเนาะ โขลกให้พอละเอียดนะเจ้า ตามด้วยพริกหนุ่มนะ ใส่ลงไปเนาะ กระเทียม หอมแดงนะเจ้า กะปินะเจ้า ผงชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย ย้ายไปหน้าเต๋านะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดก็เอาหน่อไม้ดองใส่ลงไปนะเจ้า แก๋งหื้อมันแหน้อยนะเจ้า หน่อไม้ดองเนาะ แก๋งจ๋นหายขมหายหืนนะเจ้า แล้วค่อยใส่อี่ฮวกนะเจ้า อันนี้ก็เดือดป๊อดๆ เกือบได้ตี้แล้วนะเจ้า อี่ฮวกกบใส่ลงไปนะเจ้า กำเดียวก็สุกแล้วนะเจ้า ฮวกกบตั๋วน้อยนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อย เฮาก็จะเทใส่ภาชนะนะเจ้า มาถึงขั้นตอนก๋านจ่าวนะเจ้า หรือว่าส้มน้ำมันเนาะ เทใส่กะละมังไว้ก่อนนะเจ้า กระทะใบเดิมใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า คราวนี้ก็เอาแก๋งหน่อไม้ส้มน้ำมันนะเจ้า คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าจ่าวนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แก๋งหน่อไม้ดองใส่อี่ฮวกเนาะ ต้นหอมผักชีใส่ลงไปนะเจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แก๋งหน่อไม้ดองใส่ฮวกกบเจ้า